ก็ เริ่มเลยละกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานานมากนะ นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนของสัปดาห์ที่สาม นะครับ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับทฤษฎี เพราะว่าสัปดาห์หน้าปุ๊บเนี่ยก็จะเอาเนื้อหาทฤษฎีตรงนี้ไปใช้พัฒนาโปรแกรมต่อนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องที่เรียนก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนา ALGORITHM นะครับ ครูเคยบอกไปเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ ไปว่า ในการเขียนโปรแกรมภาษา C เนี่ยนะครับ เราต้องมีการวิเคราะห์ขั้นตอนนะครับ ต้องมีการวิเคราะห์ขั้นตอนกระบวนการการทำงานของโปรแกรมต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะทำออกมาในรูปแบบของ ALGORITHM นะครับ เพราะ ALGORITHM เนี่ยพอได้ขั้นตอนต่างๆ แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไปทำการเขียนเป็นโปรแกรมต่อนะครับ มันจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามันเป็นขั้นตอนอะไร จะได้เอาโค้ดไปเทียบได้ถูกว่าอ๋อ ตรงนี้คือการรับค่านะ ตรงนี้คือการแสดงผลนะ จะได้เทียบโค้ดได้ถูกว่า เออ ถ้ารับค่าจะต้องไปเทียบกับโค้ดอะไร ใช้โค้ดไหน นะครับ อ่านะครับจุดประสงค์วันนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้หลักการการวิเคราะห์ก่อนว่าเขามีหลักการกันอย่างไรนะครับ รวมถึงต้องสามารถวิเคราะห์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำเหมือนกันนะครับเวิร์กช็อปให้ทำเหมือนกัน นะ เมื่อวานนี้นะครับที่ทำไปแล้วเป็นโปรแกรมเนี่ยทำในคาบ แล้วก็ให้ไปเอาคะแนนเพิ่มโดยการส่งไฟล์เข้ามาถูกไหมอ่ะแต่อันนี้นะครับให้กลับไปทำเป็นการบ้าน นะครับเวิร์กช็อปครั้งนี้ให้กลับไปทำเป็นการบ้านทำเป็นการ ใส่ Word ทำลง Word เลยทำเสร็จแล้วก็ปริ้นมาเย็บติดอ่ามาเย็บติดสมุด อ่าแล้วก็ส่งเข้า Google Classroom แค่นั้น อ่ะก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ปริ้น เอามาแม็กติดใส่สมุด ว่าเป็นการบ้าน อ่าเสร็จแล้วค่อยไปส่งเข้า Google Classroom เดี๋ยวจะสร้างหน้าการส่งงานอีกอันหนึ่ง นะครับ สัปดาห์หน้านู่นแหละ นะ อันไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเดี๋ยวตอนใกล้ถึงเวลาส่งสั่งงานแล้วบอกอีกทีนึง อ่ะ นะครับอ่ะนะครับวันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมนะครับด้วย ALGORITHM เนี่ยนะครับก็จะเป็นการลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมว่าโปรแกรมเนี่ยสมมติถ้าเราได้รับการเขียนโปรแกรมมาเนี่ยรับว่าเออเราต้องมาทำการสร้างโปรแกรมเนี่ยเราต้องทำอะไรกับโปรแกรมก่อน ขั้นตอนแรกคือเราต้องทำการวิเคราะห์ขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมก่อนนะครับโดยในขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมตรงนี้ตรงนี้เนี่ยที่เราจะวิเคราะห์มาเนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบของ ALGORITHM นะครับซึ่งมันมีสามขั้นตอนให้จดไปแล้วคือขั้นตอนที่หนึ่งคือการกำหนดปัญหานะครับในส่วนของการกำหนดปัญหาตรงนี้เนี่ยเราใช้รูปแบบของ defining diagram นะครับในการกำหนดปัญหาว่ามันจะกำหนดปัญหาได้อย่างไรนะครับให้จดไปแล้วนะครับที่มันมี input process output นะครับเป็นการเป็นไดอะแกรมในการกำหนดปัญหาว่าเอออะไรล่ะเป็น input อะไรเป็น process และอะไรเป็น output นะครับ นะจากนั้นเนี่ยก็เอาขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยไปทำการออกแบบ ALGORITHM แล้วก็ทำการตรวจสอบ ALGORITHM โดยการ deck checking นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ นะครับในส่วนของการกำหนดปัญหาครูบอกไปแล้วว่าจะมีการ วิเคราะห์สามส่วน มีการวิเคราะห์สามส่วนถูกไหม input output และ process สามส่วนนี้เอาไปทำอะไรต่อสมมติถ้าเราวิเคราะห์ออกมาได้แล้วปุ๊บเนี่ยสามส่วนนี้นะครับส่วนแรกนะครับสองส่วนแรกคือ input กับ output เมื่อวิเคราะห์ออกมาได้แล้วจะสามารถนำไปใช้เป็นตัวแปรในการสร้างโปรแกรมต่อ นะครับจะสามารถนำไปใช้เป็นตัวแปรในการสร้างโปรแกรมต่อดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าตัวแปรเรามีตัวแปรอะไรบ้างต้องวิเคราะห์จากสองส่วนคือ input กับ output เพราะฉะนั้นต้องดูโปรแกรมแล้วก็อ่านโจทย์ตีตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าอะไรคือ input และอะไรคือ output นะครับถึงจะไปสร้างเป็น ตัวแปรต่อไปได้นะครับส่วนถัดมาก็คือส่วนของ processing นะครับกระบวนการในการสร้างผลลัพธ์หรือกระบวนการการทำงานของโปรแกรมตรงนี้เมื่อทำออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะเอาไปใช้เป็นขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมจะทำการเขียนโปรแกรมตามขั้นตอนการทำงานที่เราวิเคราะห์เสร็จภายใน processing นะครับถ้าจำได้ตอนที่เรียนปวช ครูจะให้วิเคราะห์งานห้าขั้นตอน คุณคุณไหม วิเคราะห์งานห้าขั้นตอนวิเคราะห์ความต้องการของโจทย์วิเคราะห์รูปแบบของผลลัพธ์ข้อมูลนำเข้าวิธีการประมวลผล แล้วก็ตัวแปรที่ใช้แต่คราวนี้เราจะลดระยะเวลาสั้นลงมาโดยใช้ defining diagram วิเคราะห์แค่สามส่วนคือ input output แล้วก็ process นะถ้าดูตามในสมุดนะที่จดไปก็เป็นผลตามนั้น นะยกตัวอย่างเช่นโจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าให้คำนวณโปรแกรม นะครับในการหาราคารวมของสินค้า ชิ้นละสามสิบบาท โดยในการคำนวณโปรแกรมเนี่ยจะคำนวณด้วยได้โดยการรับค่าจำนวนสินค้าเข้ามาจากนั้นเนี่ยเอาค่าผลลัพธ์ไปแสดงผลบนหน้าจอดังนั้นถามว่าจากโจทย์ที่ให้โจทย์ไปอ่านโจทย์ปุ๊บเนี่ย เรารู้ไหมว่าอะไรคือ input อะไรคือ output อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ดูจากที่ครูเขียนให้ด้านล่างนะนะครับอ่านจากโจทย์จะรู้ได้ไหม ว่าอะไรคือ input อะไรคือ output อ่านจากโจทย์โจทย์ก็จะบอกอยู่แล้วอะไรคือ input ถูกไหมครับอ่าโจทย์ที่บอกว่า input ก็คือรับค่า รับค่า output คือแสดงราคาสินค้ารวมบนหน้าจอ เพราะฉะนั้นเราเราต้องทำการแยกแยะให้ออกว่าอะไรคือ input อะไรคือ output พอรู้แล้วว่าอะไรคือ input จากโจทย์นี้คือ input ก็คือตัวจำนวนสินค้านะครับ input คือตัวจำนวนสินค้านะครับ เรารู้เป็นภาษาไทยเราก็ต้องทำการไปแทรกเป็นตัวแปร ไปแปลงเป็นตัวแปร ให้เป็นภาษาอังกฤษอ่าแปลงตัวแปรให้เป็นภาษาอังกฤษ จากจำนวนสินค้า ก็แปลงเป็นภาษาอังกฤษคือ quantity ที่แปลว่าจำนวน ถ้าครูไม่ใช้ quantity ครูใช้อะไรได้อีกที่แปลว่าจำนวนสินค้า อะไรนะจำนวนสินค้า amount คงเหลือ อ่า ใช้ได้ไหม ใช้ได้อยู่หรอก อ่า ก็ ก็พอใช้ได้นะครับ อ่า product num product num ก็ใช้ได้นะครับ product num ก็คือย่อมาจาก number ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ output นะครับ output คือราคารวมนะครับ ราคารวม ราคารวมเราก็มาแปลง แปลงปุ๊บตรงนี้เราก็ได้เป็นคำว่า total เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ย พอทำการวิเคราะห์มาแล้วปุ๊บสองตัวนี้จะเป็นตัวแปรนะสองตัวสองตัวนี้เป็นตัวแปร ถ้าสมมติว่าโปรแกรมนั้นเนี่ยมันมีการ input หรือมีการ output หลาย ๆ ตัว เราต้องวิเคราะห์ให้หมดทุกตัว เราถึงจะได้ตัวแปรมาให้ครบ นึกออกไหมนะครับ ถึงจะได้ตัวแปรมาครบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าในโปรแกรมนี้เขามีการรับค่าทั้งหมด สอง ตัว แสดงผล สาม ตัว ถามว่าจะมีตัวแปรทั้งหมดกี่ตัว Input สอง ตัว Output สาม ตัว จะได้ตัวแปรทั้งหมดกี่ตัว ห้า ตัว ถูกไหมอ่าห้าตัว แต่ในโจทย์นี้เขา Input กี่ตัว ตัวเดียว Output ตัวเดียว ก็เลยได้ตัวแปรมา สอง ตัวนะครับ ก็เอามาทำการทำการสร้างนะครับ defining diagram นะครับ ตามตารางด้านล่างนี้นะครับ ตารางด้านล่างนี้คือ input เรารู้อยู่แล้วว่า input คือ quantity นะ เอา quantity มาใส่นะครับ แล้วก็ใส่ output ไปก่อนนะ เรารู้ output แล้วว่าคือ output คือ total ถูกไหม เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ในส่วนของกระบวนการ ในส่วนของตรงกลางนี้เป็นลำดับขั้นตอนว่าโปรแกรมมันทำอะไรตาม step นะครับ โปรแกรมทำอะไรตามตาม step โดยเขียนเป็นภาษาอังกฤษลักษณะคล้ายๆกับ pseudo code นะครับคล้ายๆกับ pseudo code นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องรู้ก่อนว่ามันทำอะไรนะครับ มันทำอะไร อย่างเช่นคำศัพท์ที่ใช้ในการรับค่าก็จะเป็น input insert get อย่างเงี้ยอ่า get ก็ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าครูไม่ใช้ input ครูใช้เป็น get ได้เหมือนกันจากโจทย์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำการวิเคราะห์ก่อนว่าในส่วนของ processing เนี่ยในการประมวลผลเนี่ยนะครับ ทุกโปรแกรมขั้นตอนแรกให้คิดไว้เสมอเลยว่าขั้นตอนแรกคือต้องรับค่าก่อนแน่ๆ เพราะถ้าไม่รับค่าโปรแกรมจะทำงานไม่ได้ ดังนั้นทุกโปรแกรมในขั้นตอนที่หนึ่งต้องรับค่าก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขารับค่าอะไรล่ะ ก็ดูจาก input เนี่ยแหละ นะครับ ดูจาก input นี่แหละ สมมติเขารับค่า สาม อย่างก็ input ทั้ง สาม อย่างเลย หนึ่ง input หนึ่ง input สอง input สาม ไปเรื่อยๆ แต่จากโจทย์นี้ input กี่อย่าง อย่างเดียวก็ใส่ไปเลย หนึ่ง input อะไร quantity พอ input quantity เสร็จแล้วปุ๊บ quantity คือจำนวน โปรแกรมก็ทำการเอาจำนวนไปคูณกับราคาชิ้นละ สามสิบ บาท อ่า โดยการเขียนไปว่า process process คือการประมวลผล อ่า process คือการประมวลผล ประมวลผลหาอะไรล่ะ ก็ประมวลผลหา total ถูกไหมประมวลผลหา output นั่นแหละ ประมวลผลหา total แต่ประมวลผลยังไง ประมวลผลโดยการเอาจำนวนไปคูณกับ สามสิบ บาท นะครับจำนวนไปคูณกับ สามสิบ บาท แล้วก็ทำการ output ราคารวมออกมาเป็น total แบบนี้นะครับ เป็น total แบบนี้ พอจะวิเคราะห์ได้ไหม ถ้าให้วิเคราะห์ input process output พอจะวิเคราะห์ได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าที่มันจะยากที่หลายคนคิดว่ามันจะยาก มันจะยากตรงส่วนของ processing เนี่ยแหละ processing นี่แหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโปรแกรมมันจะทำงานยังไง อะไรทำก่อนอะไรทำหลัง ให้เราอ่านโจทย์ให้แตก แล้วเราจะรู้ว่าเออ โปรแกรมนี้นะ โปรแกรมนี้นะ ต้องทำการรับค่าจำนวนมานะ ถึงจะทำถึงจะคำนวณหาราคารวมได้ เราจะสามารถเขียน list เป็น list เป็นขั้นตอนลำดับขั้นตอนได้ แล้วเราจะเอาขั้นตอนนี้แหละไปทำเป็น ALGORITHM ต่อนะครับทำเป็น ALGORITHM ต่อยังไงก็ดูทางนู้นนะครับ ทางนู้น การออกแบบ ALGORITHM นะครับ ก็จะยกในส่วนของ processing นี่แหละมาเลยนะครับ ยกในส่วนของ processing มาเลย แล้วทำการใส่ชื่อ ALGORITHM กับจุดสิ้นสุดของ ALGORITHM นะครับ แล้วก็ยก ยกเห็นไหมสังเกตดูตรงนี้ชื่อ ALGORITHM ALGORITHM คือชื่อโปรแกรมนะครับ เราก็ตั้งชื่อโปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าตอนสอบ ตอนสอบนะสมมติเขาให้ตั้ง คิดไม่ออกว่าตั้งอะไรเป็นภาษาคาราโอเกะไปเลย โปรแกรมคำนวณราคาก็ได้ เป็นชื่อโปรแกรมเป็นภาษาคาราโอเกะ แต่อันนี้เนี่ยครูตั้งชื่อไปว่าโปรแกรม process quantity to total ก็คือเอาจำนวนมาเพื่อหาราคารวม ก็ใส่ชื่อมันก่อนแล้วจบด้วย end ตรงกลางนี้ก็เอายกจากเห็นไหมยกจาก processing ยกจาก processing ในตารางเดิมเนี่ยเอามาใส่ตรงกลาง พอทำได้ไหม ALGORITHM เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำ ALGORITHM ได้ต้องทำการวิเคราะห์ input process output ให้ได้ก่อนแล้วยกตรงส่วนของ process ไปทำการใส่ไว้ตรงกลางนี้ แค่นั้น คิดว่าทำได้ไหมคิดว่าทำได้ไหมให้ให้คิดก่อนว่าทำได้ไหม เดี๋ยวจะได้ไปลองทำว่าจะทำได้หรือเปล่า มีโจทย์ให้ทำแน่นอน คิดว่าทำได้ไหม ลองดูแล้วกันเนาะอ่ะ นะครับพอออกแบบ ALGORITHM เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ นะครับพอออกแบบ ALGORITHM เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจสอบ ALGORITHM โดยการ next checking นะครับตรวจสอบ ALGORITHM ยังไงนะครับเราก็จะยกข้อมูลมา สังเกตได้ว่าตรงนี้จะเป็นตัวแปรที่ใช้ในการ input ข้อมูลเข้ามาตรงนี้จะเป็นตัวแปรที่ใช้ในการ output เราจะแยกเป็นสองส่วน นะครับใส่เป็น input กับ output เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติ input มีสองตัวด้านบนนี้ก็จะมีตัวแปรทั้งหมดสองตัวถ้า output มีสามตัวด้านล่างนี้ก็จะมีตัวแปรทั้งหมดสามตัวนึกภาพออกไหม อ่ะแต่โจทย์นี้มีตัวแปรทั้งหมด input หนึ่งตัว output หนึ่งตัวก็จะเขียนแค่หนึ่งตัวหนึ่งตัวแบบนี้ก็คือเป็น quantity กับ total ส่วนชุดข้อมูลตรงนี้ให้สมมุติขึ้นมา อ่าสมมติขึ้นมาสมมติว่าจากโจทย์นี้เนี่ยสมมติข้อมูลชุดที่หนึ่งมาว่า ใส่ quantity เป็นสามนะ ใส่ quantity เป็นสามกับอีกชุดหนึ่งใส่ quantity เป็นห้านะ ก็มาดูซิว่า output ออกมาเนี่ยถ้าสมมติใส่ quantity เป็นสามผลลัพธ์ที่ได้มันควรจะได้เป็นเท่าไหร่ นึกออกไหม ใส่ผลลัพธ์เป็นสามคูณสามสิบแล้วควรจะได้เป็น เก้าสิบถูกไหมคือ output ตรงส่วนของ total ใส่ผลลัพธ์เป็นห้า เออใส่จำนวนเป็นห้าผลลัพธ์ที่ได้ควรจะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมใช่ปะวะ ห้าคูณสาม ห้า สามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูคราวนี้ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการ สมมุติข้อมูลขึ้นมาเพื่อจะได้เช็คว่าเออผลลัพธ์ควรจะได้ตามนี้นะคราวนี้เราก็มาทำการตรวจสอบ ALGORITHM ตามนี้ นะตาม statement ตรงนี้นะครับตารางนี้ตารางนี้ก็คือยก ALGORITHM ตรงนั้นแหละ หนึ่ง สอง สามเนี่ยส่วนหนึ่ง สอง สามเนี่ยเอามาใส่ในตาราง อ่าแยกเป็นสองส่วนก็คือของข้อมูลชุดที่หนึ่งกับข้อมูลชุดที่สองนะครับตรงนี้เป็นส่วนของ ALGORITHM นะครับส่วนด้านนี้เป็นส่วนของ ALGORITHM นะครับส่วนด้านตรงนี้นะครับถัดจาก ALGORITHM ก็จะเป็นตัวแปรที่มีอยู่สมมุติถ้าเรามีตัวแปรห้าตัวด้านหลังนี้ก็เป็นคอลัมน์ทั้งหมดห้าคอลัมน์อ่ะแต่อันนี้เรามีตัวแปรกี่ตัวนะสองก็เลยมีแค่สองตัว อ่านะครับเราก็มาลองดู input quantity คือใส่จำนวนเข้าไปถูกไหมจำนวนเข้าไปที่เราสมมติขึ้นมาคือสามใส่จำนวนสามเข้าไปมาดูซิว่ามันคำนวณสามหรือเปล่า มันคำนวณได้เก้าสิบหรือเปล่าก็ลองดู สามคูณสามสิบ ได้ผลลัพธ์เป็นเก้าสิบเพราะฉะนั้น total total เก็บค่าเป็นเก้าสิบก็เอาไปใส่ตรง total แบบนี้ใส่เป็น total แบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนเขาบอกว่า output total ก็ใส่แค่ว่า display display ตรงไหนสมมติว่าถ้า display quantity ด้วยก็ต้องใส่ตรง display เอา display มาใส่ตรง quantity ด้วยแต่อันนี้โจทย์นี้เขาบอกว่าให้แสดงแค่ราคารวมอย่างเดียวก็เลยใส่คำว่า display ตรงแค่ total อย่างเดียว งงไหม อ่ะพอมาอันที่สอง input quantity เป็นห้าก็เอาห้าถูกไหม quantity ตอนนี้ quantity มีค่าเป็นห้า ห้าคูณสามสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบในค่า total เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย total ก็เลยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเสร็จแล้วปุ๊บ output total ดังนั้นเนี่ยก็เลยใส่คำว่า display ไปที่ total แต่ถ้าเขาบอกว่า output quantity ด้วยก็ต้องเอา display ไปใส่ตรง quantity ด้วยแค่นั้นจบหมดแล้วเรื่องวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีงานนะครับมีงานงานจะอยู่ในสไลด์หน้าสุดท้ายนะครับให้เข้าไป Google Classroom แล้วเข้าไปดูอ่ะเดี๋ยวอ่านโจทย์งานให้ฟังก่อนนะครับงานเขาบอกว่ามีห้องสมุดแห่งหนึ่งต้องการพัฒนาโปรแกรมในการคำนวณราคาค่าปรับหนังสืออ่ะโดยมีการรับค่าวันที่เลยกำหนดมาเช่นบอกว่าเลยมาสามวันหรือเลยมาห้าวันอย่างเงี้ยอ่ะเขากำหนดบอกว่าเอามาคำนวณเป็นค่าปรับวันละสามบาทวันละสามบาทสมมติว่าเขาบอกว่าเกินมาห้าวันก็เอาห้าไปคูณสามอย่างนี้เป็นต้นแล้วแสดงผลราคารวมทางจอภาพแค่นั้นอ่ะเพราะฉะนั้นจากโจทย์นี้เขาบอกว่าให้ทำการ defining diagram คือทำอะไร defining diagram คือทำไอ้หน้าเนี้ยอีส่วนเนี้ยอ่ะเสร็จแล้วให้ออกแบบ ALGORITHM ก็คือทำไอ้นั่นน่ะแล้วก็ต้องมาทำ deck checking ก็คือทำอีกสองตัวเนี้ยพอทำได้ไหมคิดว่าอ่ะแป๊บหนึ่ง
จ้าใช่ไปสอบครับเอาไม่ขึ้นนะโอเคจ้าครับสวัสดีครับอาสาอ้น thank you
อ่ะนะครับค่าสอนครูไม่เห็นได้เลยอ่ะนะครับคิดว่าทำได้ไหมไปดูโจทย์โจทย์จะอยู่ในสไลด์หน้าสุดท้ายใช่ทำตามบนกระดานก็คือทำ defining diagram ทำในก๊อปโจทย์ก๊อปโจทย์ไปวางใส่ใน Word อ่าแล้วก็ทำใน Word เลยเสร็จแล้วปริ้นแปะติดสมุดแล้วเอาไฟล์ Word ส่งเข้าไปใน Classroom จะได้ไม่ต้องเขียน โอเคไหม ไม่รู้ว่ามันจะก๊อปปี้กันมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ ถ้าตอนส่งถามต้องสามารถอธิบายได้ อ่าเดี๋ยวเปิดภาพมาพอภาพปฏิบัติภาพปฏิบัติปุ๊บถามต้องตอบได้ถ้าตอบไม่ได้แสดงว่าไม่ได้ทำเองก็หักคะแนนไป ตามนั้น โอเคนะ